สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับขึ้นบนเขาคิชฌกูฏอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมก็จะมาจุด ที่เรียกว่าพุทธสถานลานรอยพระบาทครับซึ่งเมื่อคราวที่แล้ว เพื่อนๆพี่ก็ได้ชมภาพ เกี่ยวกับ ธรรมสถานลานพระอินทร์แล้วก็สังฆสถานลานพระแดงกันไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ครับไปชมภาพบรรยากาศ ที่ พุทธสถานลานพระบาทนะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึงพุทธสถานลานพระบาทนั้นก็จะให้ชมภาพนะครับ ไปตลอดเส้นทางของการ เดินเข้าไป ที่รอยพระพุทธบาทครับว่ามีภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้ผมก็ เดินทางมาจนถึง ทางสามแพร่งตรงนี้นะครับ ซึ่ง ทางด้านขวาบนนี้ครับก็คือไป รอยพระพุทธบาทนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็น ทางลงกลับไปที่คิวรถพระศิวลี ครับ ที่เห็นด้านล่างเรียบๆนั้นก็จะเป็น แคมป์ของป่าไม้ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ เดินไปทางด้านขวา ครับ อันนี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่า เส้นทางจากพระศิวลี ไปจนถึง รอยพระพุทธบาทนั้นก็จะเห็นว่า เส้นทางการแสวงบุญ ค่อนข้างที่จะ เดินสบายๆนะครับเพราะว่า มีการ ปรับพื้นที่นะครับเป็นขั้นบันได แล้วก็ใช้อิฐตัวหนอน บางช่วงก็จะอาจเป็นแบบ ทรงไว้ซึ่งธรรมชาติอยู่นะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ ถือได้ว่า เป็นเส้นทางที่ยัง พอที่จะเดินได้อย่าง ง่ายๆแบบสบายๆนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าในช่วง บริเวณด้านข้างนะครับก็จะมี ร้านค้านะครับซึ่งเป็นร้านค้าสวัสดิการของ อุทยานป่าไม้เขาคิชฌกูฏ ให้บริการนะครับแก่บรรดา ท่านสาธุชนที่ ได้เดินทาง ขึ้นมากราบสักการะ รอยพระพุทธบาท ที่เห็นทางเบื้องหน้าก็จะเป็น จุดที่เรียกว่าเนินพระเมตตา
พ่อด้วยนะ
จุดนี้นะครับ เราเรียกว่า
นี่เดี๋ยวอีกครึ่งกิโลน้อยๆ 610 เมตรปัจจัยใส่ไม้ปัจจัยใส่ไม้ปักที่ต้นบุญ
เนินพระเมตตานะครับซึ่ง จุดนี้ก็จะมี ข้อสังเกตได้ง่ายก็คือว่าจะมี
ทำบุญอย่าลืมอธิษฐานทำทานให้ตั้งจิตบุญกุศลเกิดขึ้นนั่งเก้าอี้ก่อนจะนั่งเก้าอี้ก่อน
ยักษ์ สองตัวนะครับ อยู่ทางด้าน ซ้ายแล้วก็ ด้านขวาครับด้านซ้ายมือของผมมันจะเป็นยักษ์ตัวสีเขียว
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มาหลวงพ่อก็บริการเองทีมงาน
ส่วนทางด้านขวานี้ก็จะเป็น
ขออนุโมทนาสาธุอันนี้ของนส
ยักษ์สีแดง อันนี้คือแผนที่เส้นทางการนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับ
เนตรทราย เท้าเอี่ยม จากจังหวัดตากร่วมทำบุญถวายหลอดไฟ
ตอนนี้ เราอยู่ตรงที่
1ชุด100 บาทค้าขายไหมที่บ้าน
นะครับตรงนี้ฮะ
ไม่ได้ค้าขายเนาะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ
เนิน พระเมตตา
ป้องกันพูดผีปีศาจคุณไสยอนุโมทนาสาธุ
ซึ่ง อีกประมาณ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเหลือไว้โรคเดียวก็ขอให้รวยเรื้อรัง
น่าจะอยู่ประมาณสัก 500-600 เมตรนะครับที่จะถึง
เอาให้สื่อไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน
รอยพระพุทธบาท นี่คือข้อสังเกต
เขียนชื่อนามสกุลบอกบนเอาไว้แต่ทำบุญถวายหลอดไฟนี่อยู่บนเขานี่หมื่นกว่าหลอดแล้วก็จับก็จองเป็นเจ้าของ
ก็จะมียักษ์นะครับ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ส องตนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็
เป็นเจ้าของหลอดไฟ
เราเดินไปสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็น
พี่น้องจะมี
พระพุทธรูปปรางพุทธเมตตา
เคาะระฆังขึ้นไปเร
อยู่ทางด้านื่ใน
อยๆนี่นะเสียงลูกหนึ่งเคาะ3 ครั้งได้ก็ดีนะแป่งแป่งแป่ง
ก่อนที่จะ เดินไปทาง รอยพระพุทธบาท
จะออกมาเสียงไพเราะ
แล้วก็จะมี
ขออนุโมทนาสาธุอันนี้ของนสจันทราสิริวัฒน์พร้อมด้วยครอบครัว
รูปเหมือน นะครับของ หลวงปู่ เขียน คันทัศโรหรือว่าพระครูธรรมสรคุณผู้บุกเบิก
ร่วมทำบุญถวายหลอดไฟอีก1 ชุด 100 บาทเดี๋ยวมารับของที่ระลึกนะ
ขุนเขาคิชฌกูฏที่ให้มี รถยนต์แล้วก็
ขออนุโมทนาสาธุคุณแสนชัยเวชศรี
ทั้งไฟทั้งน้ำนะครับได้รับความสะดวกสบายก็ จากการบริหารงานของท่านเอง
ร่วมทำบุญถวายหลอดไฟ1 ชุด100 บาท อันนี้มาจากจังหวัดไหนเนี่ย ระยองอำเภอ อะไร อำเภออะไรจำบ้านตัวเองไม่ได้เลยลูก
นี่ครับนี่คือพระพุทธเมตตานะครับ
<laughs> มาทางนี้ลูกมาอันนี้ครอบครัวเดียวกันไหมนี่ครอบครัวเดียวกันเนาะ หลวงพ่อมอบเป็นท้าวเวสสุวรรณอันนี้นะ
ซึ่งปกตินะครับซึ่งปกติผมก็จะ
บูชาได้
เดินขึ้นไปทางด้านนี้ครับผมจะเดินไปทางด้านนี้
ค้าขายไหมที่บ้าน อ๋อไม่ได้ค้าขายสาธุสาธุ
แต่เนื่องจากว่า
อันนี้มาด้วยกันไหม
ผมยังไม่เคย กราบสักการะรอยพระพุทธบาทเลยสักครั้ง
อ๋อมาด้วยกันเดี๋ยวคนละใบ มอบไปอันนี้เป็นพระพุทธเมตตาอนุโมทนาสาธุหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อ
ก็เลยวันนี้ถือโอกาสที่จะเดินขึ้นทางนี้เลยครับ ไปทางนี้ฮะ ผมจะเดินขึ้นไปทางนี้
พอยังไงครับพ่อหนุ่ม ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณให้เป็นพระพุทธเมตตาท้าวเวสสุวรรณรับบุญได้
ก็จะเห็นได้ว่าบรรดาท่านสาธุชนนะครับต่างก็ ใช้เหรียญนะครับ เหรียญบาทเหรียญ5 บาทนะครับ หรือว่าเหรียญ10นะครับเคาะระฆัง ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงณตรงนี้ก็ สาธุชนก็จะเอาเหรียญใส่ลงมาในตู้ ครับก็จะเห็นว่ามี ร้านค้าสวัสดิการของอุทยานนะครับ มีอยู่ตามจุดต่างๆไปเรื่อยๆจนถึง รอยพระพุทธบาท ก็จะมีที่นั่งพักผ่อน แล้วก็จิบ น้ำครับจิบกาแฟไป ตรงพลาง
ทำ TikTok ให้หน่อยนะร้านเนี้ยพี่พศ
ฮะ
ทำ TikTok
ผมลงหน่อยแล้ว YouTube หน่อยแล้ว
ลงให้นะ
นี่ครับก็จะเห็นอย่างเด่นชัดครับจะมี ร้านค้าสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏครับได้มา ให้บริการนะครับกับบรรดาท่านสาธุชนที่ได้เดินทางขึ้นมาสู่ยัง รอยพระพุทธบาทนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ของบนยอดเขาคิชฌกูฏครับ แล้วก็จะมีพวก ผลไม้
ได้ครับโทษไปแล้ว
ให้รับประทานเนี่ย
ไลฟ์สดพี่พศ วัดคุณอินอ่ะ กำลังทำให้
มีทั้งแตงโม แล้วก็ ส้มโอ มะม่วงโอ้ยแซ่บ
มีทุกอย่างนะมีหลากหลาย
ขนุน
มีทุกอย่าง
ไข่นกกระทา
ทางรถไฟฟ้า
แล้วก็นี่ก็มีสับปะรด
ไข่หงส์ยังมีอ่ะ
แล้วก็ มะม่วงสุกๆแล้วก็
มีร้านเนี้ยเล้าใจที่สุดตรงนั้นบรรยากาศดี
ครับก็
นั่งสบาย
หลังจากที่บรรดาท่านสาธุชนก็เดินขึ้นมาครับก็พักผ่อนเหนื่อยตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ ลองใช้บริการกับทางร้านค้าสวัสดิการตรงนี้ดูนะครับ อยู่ตรงเนินพระเมตตามาประมาณสัก100 กว่าเมตรครับก่อนที่จะถึงดินสไลด์ซึ่งอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ ไปต่อ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ไปทางเดียวกัน
ครับในส่วนของการเดินขึ้นมานะครับ ที่รอยพระบาทนะครับก็จะมี ระแนงไม้นะครับ เพื่อที่จะให้บรรดาท่านสาธุชนนั้นเดินแบบอย่างสะดวกสะดวก ถ้าเดินบน พื้นนี้ก็อาจจะลื่นสักนิดนึง ครับดังนั้นก็ สาธุชนก็สามารถเลือกเดินได้ ในส่วนนี้นะที่เห็นอยู่นะ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุด วิวที่สวยงามอีกจุด เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ไปดูจุด ของการชมวิวนะฮะ ซึ่งก็จะเลย เนินดินสไลด์ตรงนี้ไปหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียง จากลำโพงฮอนนะครับ ก็คือรู้ได้เลยว่าตอนนี้เป็น ส่วนของ ที่พระสงฆ์ได้ทำกิจกรรมก็คือ ทวัดสวดมนต์นะครับที่รอยพระพุทธบาทนะครับ ตอนนี้จะเป็น บันไดสองทางครับก็คือด้านซ้ายก็จะเป็นทางขึ้นด้านขวาก็จะเป็นทางลง นะครับ
เวนาวัน ตานานาอุปเตตา ป เอกวัน นานานังวาเรกุ มาเดวเอตา ปฏิกัน โอน ตาเวตวา
ครับเมื่อเดินมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้
นาป จยา
เราเรียกว่า
ปุ ตตาปเรตา
เนินดินสไลด์นะครับ ก็จะมี
เรกุโต
องค์พระพุทธรูปครับ มาประดิษฐานอยู่นะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ซึ่ง ที่เห็นอยู่ ทางด้านนั้นก็คือดินจะสไลด์ลงมาแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาเลยเอาปูนมาฉาบไว้ นะครับ ดินสไลด์นี้ปีพ.ศ. 2542 ตอนที่ ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมจังหวัดจันทบุรี ส่วนนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ น้ำขังแล้วก็ ในที่สุดแล้วก็อุ้มน้ำไม่อยู่ก็ ดินก็สไลด์ลงมานะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ฮะ เขียนว่า เนินดินสไลด์นะครับเหนือ เนินพระเมตตามาหน่อย ตอนนี้ตรงนี้ส่วนมากก็สาธุชนก็จะ โยนเหรียญกันนะครับอธิษฐานโยนเหรียญกัน ไปต่อครับ เจอร้านค้าอีกแล้วนะครับคือจะมี ร้านค้าสวัสดิการ ของป่าไม้ก็จะมีอยู่ประจำ หลายๆจุดนะครับ
เอาไข่ลวกเอากี่ฟองเลย หนึ่งเหรอหมูสอง
เดินไปต่อครับ เดี๋ยวก็จะถึง จุดที่ ชมวิวนะครับแต่วันนี้คงจะชมวิวทางด้านล่างยากเพราะเนื่องจากว่าวันนี้หมอกมากเลยทีเดียว แต่ก็จะให้เห็น ภาพบรรยากาศของการเดินทางแสวงบุญตรงนี้นะครับ คืออย่างที่ผมได้บอกตอนต้นๆนะครับว่า มันก็จะสะดวกสบายง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าหนทางการแสวงบุญนั้น ค่อนข้างที่จะ สบายๆนะครับ ก็จะมีบางช่วงนะครับที่ผมบอกว่า ยังทรงไว้ซึ่งเส้นทางของธรรมชาติอยู่นะครับแต่โดยส่วนมากก็จะเป็น ไม้เนี่ยและแหนกไม้ที่เราได้นำมา สร้างตรงนี้ครับ ตอนนี้ทางสาธุชนที่เดินทางขึ้นมาได้กราบสักการะ รอยพระบาทก็มีทั้ง ขึ้นแล้วก็มีทั้งลง พอสมควรเลยทีเดียว จะมีพี่น้องชาวต่างชาติ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า สมมติว่าเขาเรียกว่า สะพานสรพงษ์ ทำไมจึงเรียกว่าสะพานสรพงษ์เพราะว่า ในโซนนี้ทั้งหมดนะครับระฆัง แต่ละลูกนะครับล้วนแล้วแต่ ดารานะครับ ได้มาสร้างกันเอาไว้นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีชื่อ สรพงษ์ชาตรีด้วยนะครับแล้วก็มี อีกหลายท่านนะครับที่อยู่ในวงการเกี่ยวกับการบันเทิงนะครับได้มาสร้างเอาไว้ ก็เลยเรียงไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยสดงดงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เรียงรายเต็มเลยครับ เห็นไหมครับว่าจะเห็นได้ว่า หมอกนั้นลงอย่างหนาแน่นเลยนะครับซึ่ง เราไม่สามารถที่จะมองลงไปทางด้านล่างที่วัดหลวงได้เลย หมอกลงหนาแน่นเลยครับเห็นไหมฮะ ไม่เห็นทางด้านล่างเลย แม้แต่สันเขื่อนก็ไม่เห็น ครับในจุดที่ เห็นอยู่นี้ครับเป็น ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องที่ ดันน้ำนะครับขึ้นสู่ยัง รอยพระพุทธบาทแล้วก็รับน้ำมาจาก คิวรถพระศิวลีนะครับแล้วก็ส่งต่อกันไป ส่งทอดกันไปนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะ ใกล้จะถึง รอยพุทธบาทแล้วครับ ทางด้านซ้ายมือของผมนี้ นะครับก็จะ เป็น รอยเสือใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีสะพาน ข้ามไปทางด้านโน้นเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆครับไปชม ด้านนี้ฮะ เดี๋ยวเขียนว่า ทางขึ้นไป รอยพระพุทธบาทนะครับ ก็คือตรงขึ้นไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆครับลัดเลาะไปทางด้านซ้ายนี้ก่อน ไปชม รอยเสือใหญ่ก่อน
ต่อไปอยากจะทำบุญ
รอยเท้านะฮะ
มหาเศรษฐีกำลังทำบุญให้ขึ้นแก่ทาง
ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามอีกอย่างหนึ่งครับ คือเราได้ลอด ไม้ตัวนี้ครับ ก็สร้างสีสันได้อย่าง ดีเลยทีเดียว อันนี้ป้ายเขาจะเขียนเอาไว้ครับ รอยกวางทอง เดี๋ยวเราจะไปดูที่ รอยเสือก่อนนะครับ ทางด้านบนนะครับก็เขียนว่า รอยกวางทองนะครับแต่ว่า มันคงจะขึ้นไปโดยลำบากอ่ะ ครับ อันนี้ เขาเขียนว่าในครั้งสมัยยุคแรกๆของ คนที่ขึ้นมากราบนมัสการรอยพระบาทจะได้พบเห็น รอยเท้านี้นั้นตามความเชื่อเป็นรอยเท้าของ พญาเสือใหญ่กับพญากวางทองที่กระโดด ไล่กันแล้วประทับรอยไว้บนหินอย่างละหนึ่งข้าง ซึ่งรอยทั้งสองมีขนาดใหญ่เป็นที่มหัศจรรย์ ในการพบเจอจึงได้เกิดความเชื่อว่าหากตั้งจิตจะอธิษฐาน เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องการงานตำแหน่งหรือหน้าที่สิ่งต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดดังเช่นก้าวกระโดดของพญาเสือใหญ่แล้วก็พญากวางทองนะครับอันนี้ก็เขียนไว้เดี๋ยวเราไปพาไปดู ครับ อันนี้คือรอย เสือใหญ่อยู่ทางด้านนี้ครับ นี่ฮะตรงที่ เป็นทองเนี่ยฮะคือ ถ้าสาธุชนหรือว่าพี่น้องนะครับ ดูจากในนี้อาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า สาธุชนครับมาเห็นจริงๆก็จะมีเป็นรอยอุ้งเท้าแล้วก็จะมีรอยเล็บเป็นนิ้วๆนะฮะ ตรงด้านนี้ แต่ รอยกวางทองจะเอายังไงเอ่ย จะเดินขึ้นไปยังไง ก็จะมีการตักบาตรพระประจำวันด้วยจุดนี้ครับ พี่ ไอ้รอยกวางเนี่ยเราจะขึ้นได้ตรงไหนนะ
รอยกวางขึ้นไปไม่ได้ครับ
ขึ้นไปไม่ได้เนาะ
ยืนดูเฉยครับ
อ๋อ
ที่สูงไม่มีทางขึ้น
อ๋อไม่สามารถขึ้นได้ ครับต้องยืนดูเฉยโอ้โหและหมอกลงอย่างนี้จะเห็น <laughs> จะไม่เห็นนะเต้
ไปยืนตรงที่เขาทำจุดไว้ให้นะครับ
เหรอ
มองไปข้างบน
มองไม่เห็นน่ะ อันนี้เขาบอกว่าให้ดู ให้ยืนดูรอยกวางทองตรงนี้นะครับ คือมัน มองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันเกิด มีหมอก แต่เห็นแบบ ลางๆนะครับถ้ามองด้วยได้ตาเปล่านะครับแต่ถ้าห่างมอง ผ่านเข้าไปใน วิดีโอที่ผมถ่ายอยู่ในขณะนี้จะไม่ค่อยเห็น ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้ายืนมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ก็จะพอเห็นอยู่บ้างนะครับรอยกวางทอง อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันไหนฟ้าโปร่งๆผมก็จะมา ลองถ่ายให้เพื่อนๆพี่นั้นได้ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ครับ ไปสู่อย่าง รอยพระพุทธบาทนะครับ เดินกลับ ก็จะเลี้ยวไปทางด้านซ้าย ครับตอนนี้สาธุชนก็หลั่งไหลขึ้นไป พอสมควรแล้ว ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งเป็นที่พัก เพราะว่าเส้นทางของการเดินขึ้นมานั้น
รับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะอาบน้ำบ่อน้ำคลองก็อย่าไปลองน้ำมนต์อาบน้ำประปาน้ำส่วนหรือว่าสู้น้ำพระพุทธมนต์ได้
รู้สึกตรงนี้มันจะลาดชันมากเลยทีเดียวนะครับ ด้านนั้นก็ สา ธุชนเดินขึ้นมา ก็จะมาพักกันตรงนี้ ก่อนนะครับก่อนที่จะ
ท่านใดจะแลกเหรียญเหรียญสตางค์ทำบุญหยดหล่อพระประจำวันเกิด
ขึ้นไปสู่ยังรอยพุทธบาทและตรงนี้ก็ เป็นโรงน้ำชา
หรือมีแบงค์ใหญ่ๆจะแลกเป็นแบงค์ย่อย
เรียกว่าโรงน้ำชาประตูสวรรค์
มีแบงค์ย่อยจะแลกเป็นเหรียญนะเรียนเชิญนะครับ
ครับ ก็เป็น น้ำชาที่
ตรงนี้แวะพักดื่มน้ำร้อนน้ำชาจุดประตูสวรรค์กันก่อนเนาะชาสมุนไพร
ขึ้นชื่อมากเลยทีเดียวนะครับในเขาคิชฌกูฏ ที่สาธุชนเดินทางมาแล้ว ก็จะต้องมา
ดื่มแล้วชื่นอกชื่นใจ
ดื่มมาทานกันตรงนี้
ค่อยๆเดินทางกันขึ้นมาเนาะก่อนดื่มน้ำร้อนน้ำชานี่ก็อย่าลืมเสกคาถาเป่าให้ดีนะ เจอแก้วไหนมันร้อนนะมาเป่ากันก่อน
นี่เรียกว่าประตูสวรรค์เนี่ย
คนบ้านมาจากบ้านไกลจ้ะ
อย่างที่ เห็นนะ ประตูสวรรค์
ยินดีต้อนรับทุกสายทานศรัทธานักบุญนะที่ได้เดินทางขึ้นมายังจุดประตูสวรรค์ อีก120 เมตรถึงรอยพระพุทธบาท
อันนี้ของ ที่เห็นอยู่นี่คือ
จะได้ไปเข้าเฝ้าขอพรต่อองค์พระศาสดากันแล้ว
รูป ไฟเบอร์กลาส
ตรงนี้ก็แวะพักดื่มน้ำร้อนน้ำชาจุดประตูสวรรค์
ของ หลวงปู่พระครูโกศลธรรมรักษ์ พระครูโกศลธรรมรักษ์ซึ่งเป็นเจ้าวัดวัด
ก่อนดื่มก็อย่าลืมเสกคาถาเป่าให้ดีนะ
ทุ่งสะพานก็เป็นหนึ่งใน5องค์ที่
ชาสมุนไพรมันร้อนนะ
ขึ้นมาร่วมบุกเบิก ยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคณะสายทานศรัทธานักบุญนะที่เดินทางขึ้นมายังจุดประตูสวรรค์ ในธนาคารบุญด่านสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะเนาะเพราะขาลงเราไม่ได้ลงทางนี้แล้วนะ เราลงกันคนละทางแล้วเจ้าค่ะ ตรงนี้มีไหมล่ะเจ้าภาพ ท่านต่อไปจะแพ็ค100 บาทกับธนาคารบุญวัดทุ่งสะพานเจ้าค่ะ มาฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นกำไร มาสร้างอริยทรัพย์ใหม่ๆให้กับตนเองเรียนเชิญเนาะค่อยๆเดินทางกันขึ้นมาสู่ประตูสวรรค์แวะรับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ น้ำมนต์หยดลงบนศีรษะรับพรพระปีเป็นเกษมศรีได้ความสุขทุกชีวีน้ำมนต์นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงนักแล ค่อยๆเดินทางกันขึ้นไปนะ
นี่คือช่องประตูสวรรค์นะครับที่จะก้าวเข้าไปสู่ยัง
ตอนนี้ก็ยังหาเจ้าภาพอยู่เด้อท่านใดมีจิตศรัทธา
รอยพุทธบาทนะครับ
จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่ม4
ซึ่งเป็นประตูสุดท้ายแล้ว
แพ็ค100 บาทกับธนาคารบุญวัดสะพาน
แต่ก็ ทางก็ ยังคงชันเหมือนเดิมนะครับ
ยกขาลงเราลงกันคนละทางนะคนละลงทางนี้ นะครับ
ส่วนทางด้านขวาผมนี้ก็จะเป็น ร้านวัดซึ่งบริการเกี่ยวกับ น้ำมะตูมนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับ สำหรับน้ำมะตูมของวัดกระทิงนะครับที่ให้มาบริการครับ วัดของ พระเดชพระคุณพระครูธรรมสรคุณหลวงพ่อเขียน
มีกัญชาใบหม่อน
ทางด้านซ้ายก็จะเป็น ด่านสุดท้าย ที่จะขึ้นไป ยัง รอยพระพุทธบาทครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่า วัดใจกันตรงนี้แหละ วัดใจกันตรงนี้ครับ
ครับนี่ก็คือเส้นทางสุดท้ายนะครับก่อนที่เรา จะไปถึงยังรอยพระพุทธบาทนะครับซึ่งก็เป็น ก้าวสุดท้ายนะครับก็คือ อยู่ทางด้านขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะผ่านแผนไปให้ดู ครับนี่ครับคือจุดนี้นะครับนี่คือบันไดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะก้าวเข้าสู่ยังพุทธสถาน ลานรอยพระพุทธบาทนะครับ ครับผมเองก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถึงลานรอยพุทธบาทครับก็โปรดติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ